มาอธิบายเพิ่มพี่น้อง วิธีรับรับคมด้วยลูกหมู มันมันลูกหมูนี่มันจะกินลึกได้พี่น้อง กิน กินไอ้นี่ลึก มันจะทำให้ตัวนี้บาง เนี่ย ตัวนี้บาง แล้วมันมันจะทำให้ฟันมันหักได้ แต่คือถ้าถ้าใครมีโซ่โลโลอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เราทำได้ความรวดเร็ว แล้วก็ไอ้เงี้ยงตรงเนี้ย วิธีแบบลอตโต้นะ ลอตโต้ก็จะกดตัวนี้ลงสักครึ่งมิลสักมิลหนึ่งเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ แล้วก็จะเอียงฟันนี่เอียง เอียงแบบนี้ เอียงจี๊ด จี๊ดด้านนี้ก็จี๊ดเอียงใส่มัน ให้มันกินทีละน้อยจี๊ดจี๊ดเอาจนมันหมดแต่ทำอย่างนี้มันมันจะกินเข้าไปลึกมันทำให้ฟันหักเด้ ใครจะทำโซ่ซอยก็ทำได้แต่เอาเป็นโซ่แท้นี่มันจะแข็งอยู่ไปน้องมันจะไม่หัก แล้วไอ้ตอนน้อไอ้ตรงเนี้ยตรงเงี้ยงที่มัน ก็ไม่ให้มันไม้มันกินไม้ลึกมากเลยเราก็ช่วยเราอยากให้มันกินลึกเราก็ตำมันลงไปเจ็ดเจ็ด ชืด ทำทุกตัวนั่นแหละทำให้มันกินลึกขึ้น โซ่มันก็จะเข้าดีขึ้น ให้มันเป็นกึ่งตัดกึ่งซอยพี่น้อง อย่าให้มันเข้ามากถ้าเข้ามากมันอาจจะขาดได้ เพราะมันไม่จะมันมันจะมีกำลังดึงดึงมากเกินไป นะที่เราโตทำ ตอนรับคมก็ ก็อย่างนี้แหละก็ใส่อย่างนี้เลย ฟันมันเอียงไปด้านไหนแล้วก็ใส่มันเอียงไปด้านนั้น อันนี้ก็เอียงไปด้านนี้ค่อยๆกินนะ ค่อยๆกินตามสไตล์ลอตโต้แล้วก็มามาข่มไอ้ตรงเนี้ย เงี่ยงมันเนี่ย ลงสัก ครึ่งมิลสักมิล ลองลองเอาทีละน้อยเลยอย่าอย่าเอาเยอะไอ้ เพราะว่าตัวนี้มันบังคับไม่ให้โซ่มันกินมาก คือลอตโต้มีตัวเดียวแล้วก็โซ่ก็ใช้ใช้อันเดียวเลยกึ่งตัดกึ่งซอย ข่มมันไปรอบๆสักครึ่งมิลเอาเอาลองดูก่อนอย่ากินเยอะถ้ากินเยอะโอกาสมันมันจะขาดมันจะมี โซ่ แล้วทำอย่างนี้มันจะสึกเร็วเด้ ไอ้คม แล้วก็จะทำอย่างนี้นะ ไปลอตโต้ทำแล้ว อธิบายเพิ่มนะก็จะมี เอาลูกหมูนี่แหละทำถ้าใครไม่ใช่โซ่แท้ถ้าโซ่แท้อย่าทำ เสียดายโซ่ เส้นหนึ่งก็สามร้อยแต่อันนี้มันติดของมันมาสามเส้นมันใช้ได้ถึงปัจจุบันนี่นะเจ็ดแปดเดือนนะพี่น้อง เราก็จะเอาลูกหมูแต่งค่อยๆทำ เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็กด เงี่ยงมันลงทีละครึ่งมิล อย่าอย่าอย่ากดลงมากอย่าเกี่ยวมาก มันจะเข้าเยอะจะทำให้โซ่ขาดนะไปลองดูปะ ลอตโต้ก็มักง่ายมาอย่างนี้แหละตลอดพี่น้องเลย <laughs> ทำอย่างนี้แหละมาตลอด ลองไปตัดดูไป ไม้แข็งนี่กระเด็นกระดอนเลยใช่ไม้แข็ง แนะนำให้ตัดไม้สดเอา อย่าไปใช้ไม้ ไม้แข็งมาก โซ่เราจะขาด ไม้ก็เยอะเลยแหละพี่น้องโอ้ เยอะเลย โอ้ มันอุ่นนะ เห็นไหมเห็นหมานอนไหม <laughs> มันอุ่น <laughs> หมาก็มานอนเตาถ่านมันอุ่น เอาอันนี้ จะสางยังไงดี นี่เลย แห้งมั่ง หลังจากที่ฝนมาจะเป็นยังไง เอาดับสับ <laughs> เป็นไรเหรอพี่น้องโอ้ มือไปโดนตรงนี้พอดี กระแทกตึกดับเลย ค่อยๆขมนะพี่น้องถ้าใครทำรับคมแบบลอตโต้เนี่ยเพราะว่ามันจะกระแทกเลยตัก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 เลยเด้ คือให้กินทีละน้อยเนี่ยพี่น้องเอาสักครึ่งมิลก็พอเด้อไอ้เนี่ย แจ๊ดลงไปนิดเดียวพอแล้วก็รับคมตะไบ ถ้าใครอยากให้มันเข้าเร็วขึ้น แต่มันจะอันตรายเลยลอตโต้บอกไว้ก่อนมันอันตรายเด้อ เรื่องเนื่องด้วยว่ามันกินมาก กินมากกินเร็ว ถ้าเราจะเสยมันขึ้นมาอย่างนี้มันสั่นตัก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 เลยเด้ ส่วนมากมันจะได้ข้างบนนะลงไปมากกว่า ค่อยๆทำลอตโต้วะอันตรายอยู่ นะ นี่แหละหลังจากรับคมแล้วเป็นยังไงเอาไปใช้ดู โซ่ทิ้งไปเลยนะโซ่ <laughs> ถ้าโซ่ไม่แพงมากถ้าโซ่แพงอย่าทำ <laughs> เสียดาย ซื้อแต่ใบ หางหนูเยอรมันเหล็กดีๆนะค่อยกินมันกินมันกินมันไปเรื่อยๆ อันนี้ของลอตโต้ สามเส้นได้มาจากเครื่องมันโอ้เจ็ดแปดเดือนแล้วไม่น้อย คุ้มค่าอยู่นี่แหละสุดท้ายแล้วจะได้ซื้อใหม่แล้วพร้อมกับบาร์ มันเข้าเร็วดิไอ้บาร์สิบห้าไอ้สิบเอ็ดจุดห้าเนี่ย เข้าเร็วด้วยแล้วก็ จะว่ายังไงล่ะ แต่ว่ามันเป๋ใช่ไหมน้องเอียงซ้ายเอียงขวาดิ ถ้าบาร์ไม่ดี แต่เป็นบาร์แท้มันมันอาจจะไม่เป็นไรนะลองดูถ้าใครซื้อมา ปรับใช้เอา ตามแบบฉบับของตนเองโอเคนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ